เพราะว่ากรณีอันพายนี่ก็จบแล้ว
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าได้รับโอนตอนอายุสิบเอ็ด
อืม
มาดูตอนคือตอนที่โอนต่อเนี่ยอายุสามสิบแปด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าประเทศนี้เคยลงโทษเอ๋ปรินาไว้อย่างไร
อืม ครูโอ๊ะด้วย
ครูโอแม้กระทั่งช่อพันนิกา
อา
นะครับแม้คนละคดีไว้อย่างไร
ค่ะ
ก็ควรที่จะปฏิบัติต่อคนอื่นเฉกเช่นนั้น
อืม
ซึ่งจำนวนที่เขาเหลืออยู่
ค่ะ
หลังจากถูกจัดการกันมาตั้งแต่ อนาคตใหม่ก้าวไกล นะครับทั้งสองจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งก็เหลือชุดณปัจจุบัน แต่สิ่งที่เราแลเห็นก็คือว่า ผู้แทนคนหนุ่มคนสาวนั้น
ค่ะ
ต่างได้พัฒนา
อืม
นะครับยกระดับการอภิปราย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการใช้ iPad นี่น้อยมาก
อา ก้มอ่านน้อย
นะครับแล้วก็ท่วงทำนองซึ่งความจริงเนี่ยเขาจะมีความมั่นใจอยู่แล้ว
ค่ะ
คืออายุของเขาเนี่ยมันสามารถใช้ความจำกันได้เลย นะครับแล้วแล้ว เพิ่มความมั่นใจและเขาก็ได้แสดงความมั่นใจ
ค่ะ
แล้วหลายคนก็ได้อภิปราย นะครับอย่างมีเนื้อหาสาระ พรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับตั้งแต่บิ๊กป้อมลงมาไล่เรียงเนี่ยนะครับ หลายคนก็อภิปรายดีๆ
อืม
นะครับพรรคไทยสร้างไทย จากผู้แทนหกคนเนี่ยเหลือหนึ่งคน
ค่ะ
ก็อภิปรายใช้ได้
ค่ะ
นะครับ
ก็
ในซีกของรัฐบาล
ค่ะ
นะครับซีกของรัฐบาล จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าความเป็นจริง ฝ่ายค้านเขายื่นญัตติอภิปราย นายกรัฐมนตรีเพียงแค่ตำแหน่งเดียว
นายกคนเดียว ค่ะ
แต่ว่าตัวนายกรัฐมนตรีซึ่งความเป็นจริงนั้นเนี่ย ทีมของนายกรัฐมนตรีควรจะทำการบ้าน
ยังไงคะ
ให้นายกได้อ่านในช่วงระยะเวลาสองสัปดาห์
อ๋อ
คือการเก็งข้อสอบอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่สามารถคาดการได้
อืม
อย่างน้อยที่สุดก็จะได้มีประเด็น มีเนื้อหาสาระ
อืม
เป็นความรู้รอบนะครับสามารถหยิบฉวยตอบได้ทันที
อืม
ส่วนประเด็นวาจาทศิลป์นั้น
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องรองนะครับแต่ว่า
อา
กลับกลายว่าถูกนำมาใช้เป็นเรื่องหลัก
อืม
ความจริงไอ้แก๊กพื้นๆนั่นนะ มันไม่ได้บ่งบอกถึงความฉลาด หรือว่าความสามารถเหนือคนอื่น
ค่ะ
แต่ทำให้ถูกมันถูก ดูเนี่ยนะครับว่ามันเหมาะกับการเป็นนายกที่มาพูดการตอบโต้แบบนี้หรือไม่
อืม นายกก็ย้ำบอกว่าก็เนี่ย นายก Gen Y ก็ตอบแบบนี้แหละ
คือมันไม่ใช่เรื่องเจนไหน
ค่ะ
เพราะฝ่ายค้านเขาตั้งข้อกล่าวหา
ค่ะ
นะครับเขาอภิปราย ในแต่ละประเด็นที่จะสื่อไปยังนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีที่มอบหมายกับรัฐมนตรีได้ตอบความจริงตัวเองก็ต้องต้องตอบเรียงข้อเหมือนกัน
อืม
นะครับตามการอภิปรายซักฟอก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าการตอบด้วยวิธีเนี่ยนะครับใช้ เขาเรียกว่าใช้เป็นมุกบางทีก็เช่นตอบพลเอกประวิตร
อืม
นะครับ
ท่านสมาชิกผู้อาวุโส
นะครับพูดเรื่องนาฬิกาของตัวเอง
ค่ะ อ่า
เพื่อจะเหน็บแนมเรื่องนาฬิกาเพื่อนแล้วก็ใช้คำว่าไม่เป็นความจริง
ค่ะ อ่า
ซึ่งเป็นคำที่พลเอกประวิตรเคยเคยพูด
พูดไว้ ค่ะ
ซึ่งพลเอกประวิตรนะครับอายุเจ็ดสิบกว่าจะใกล้แปดสิบเนี่ย
ค่ะ
เขาพูดคำนี้ก็เต็มไปด้วยอารมณ์ขัน
อืม
แต่ว่าของคุณอุ๊งอิ๊งมันไม่ใช่ว่า ความเป็นจริงนั้นเนี่ยต้องลุกขึ้นมาขอบคุณเขา
ค่ะ
ที่เขาอภิปรายอย่างมีมิตรไมตรีทั้งที่จริงประเด็นต่างๆเนี่ยก็มีการเปิดประเด็นนำร่องไว้มากมาย
ค่ะ
มันจะได้ดูสภาพเนี่ยนะครับว่าการที่จะใช้วาจาทักษิณกับผู้ที่มีอาวุโสสูงกว่าเนี่ย
อืม
นะครับถ้าตัวเองมีความนอบน้อมถ่อมตนเสียบ้างเนี่ย
ค่ะ
แบบอดีตนายกยิ่งลักษณ์มันก็จะดูดีกว่านี้
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งตอบเรื่องกรณีหลบเลี่ยงหรือหนีภาษีเนี่ย
อ่า
พี เอ็น ที่วิโรจน์ลักษ
คุณวิโรจน์
ณ
ลัคนาอดิศร
วิโรจน์ ได้ลุกขึ้นอภิปราย
อ่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปกรมสรรพากรด้วยค่ะ
เพราะนี่นะครับสิ่งที่วิโรจน์เขายกขึ้นมาอภิปราย เขาไม่ได้ถามว่าใครเสียภาษีมากกว่ากัน
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับ ว่าได้เป็นการหลบเลี่ยง เจตนานะครับที่จะหลบเลี่ยงการจ่ายภาษีหรือไม่ คือผมเองก็เห็นใจเนี่ยครับว่าอธิบดีกรมสรรพากร
ค่ะ
ความเป็นจริงคนปัจจุบันน่าจะศึกษา ชีวิตของอดีตอธิบดีกรมสรรพากรคนต่างๆแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่กรมสรรพากร
อืม
ที่ไปต้องคดีทางอาญา มีคำพิพากษาจำคุกเนี่ย
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับ คำว่านี่นะครับว่าใครก็ใครก็ทำ
อืม
มันไม่ใช่ใครทำได้
ค่ะ
นะครับคนทั่วไปแต่ว่า
ประชาชนทั่วไปก็ทำได้
แต่ว่าไม่ใช่คนที่มีตำแหน่ง
นายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรี ซึ่งนะครับจะต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรม
ค่ะ
ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และต้องเป็นแบบอย่าง
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามที่วิโรจน์จะไป ถามอธิบดีกรมสรรพากรนั้น
ค่ะ
ก็คงจะได้แลเห็นกันแต่เรื่องนี้เนี่ย นะครับเขาสามารถขยายผลต่อ และความเป็นจริงถ้าจะส่งไปที่จุดที่ง่ายที่สุด
อืม
คือส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเลยเข้าชื่อหนึ่งในสิบ
อ้อเหรอคะ
นะครับโดยไม่ต้องผ่านปปชเลยก็ได้
ค่ะ
นะครับปปชก็ใช้เวลากันเสียเปล่า
อืม
แล้วก็ นะครับเรื่องของอันพาย เรื่องของที่โรงแรมที่โคราชเนี่ย
ค่ะ
นะครับความจริงเนี่ยนะครับเรื่องนี้เข้าชื่อหนึ่งในสิบส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ได้โดยทันทีเหมือนกัน
อ๋อ ไม่ต้องอ้อม
นะครับ
ไม่ต้องอ้อมทางไหนเลยยิงตรงเลย
นะครับก็ก็คือหมายความว่าผ่านปปชก็ได้
ค่ะ
แต่ความจริงถ้าต้องการเห็นผลเลยเนี่ยนะครับ
ก็ยิงไปตรงนู้น
ก็หลายเรื่องนี้นะครับมันมีคำพิพากษา
ค่ะ
ของศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอยู่แล้ว
มีบรรทัดฐานไว้แล้ว
นะครับเรื่องนะครับเรื่องไอ้กฎหมายเรื่อง พี เอ็น เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
อืมอืม
แต่อย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่ว่าหลังจากนี้ที่เขาจะใช้ยุทธการนะครับไอ้โรยทาเกลือกันต่อเนี่ย
อ่าโรยเกลือ
นะครับว่าจะไปถึงตรงไหนอย่างไร
อืม
แต่แน่นอนที่สุดเนี่ย หลังจากการอภิปราย เสียงต่างๆบางเสียงมันไม่น่าจำเป็นมัน ผมนะครับเช่นเสียงหนึ่งเสียงจากเสรีรวมไทย
อย่างเช่น อ่า
จำและห้าเสียงจากไทยสร้างไทยเนี่ย
ไทยสร้างไทย ไทยสร้างไทยเหลือแค่หนึ่งเอง
ซึ่งความจริงก็เห็นใจคุณหญิงหน่อยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับไปหาเสียงเกือบตายกันทั้งนั้นนะ
อืม
แต่ว่าเมื่อการเมืองมันเป็นแบบนี้ต้องการเอาชนะค้าคานกันแบบนี้
ค่ะ
และความจริงก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอะไร
ค่ะ
นะครับเพราะเขาก็เลือกข้างตั้งแต่วันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้ว ส่วนลูกพรรคเสรีรวมไทยนั้นผมก็รู้จักนะครับเขาเป็นลูกพรรคไทยรักไทยมาเก่า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม เมื่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ตรวจสอบเรื่องชั้นสิบสี่มาก
ค่ะ
ก็ภาพปรากฏนี้ให้เห็น
อืม
แต่ว่า ความจริงก็ไม่ได้นะครับว่าจะโชว์เหนืออะไร
อืม
และก็ยิ่งทำให้พลเอกเสรีพิสุทธิ์นั้น เขาก็ต้องมีความคับแค้นเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับว่าเขาลาออกจากการเป็นผู้แทนให้อะ
อ่าแล้วเลื่อนลำดับให้
เหมือนคุณหญิง สุดารัตน์ลาออกจากการเป็นผู้แทน นะครับในระบบบัญชีรายชื่อได้คนละหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าผลลัพธ์กันแบบนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น นะครับผมเชื่อว่าสังคมไม่ได้มีความตื่นเต้น
อ่า
แม้ว่าจะได้อีกหนึ่งเสียงจากปูอัดไป
ค่ะ <chuckles> ชัยยามพวาน
นะครับก็ ก็ถามว่านี่นะครับ
ค่ะ
มันทรงคุณค่าอะไรนักหนาล่ะนะครับในในบรรดาเหล่านี้ก็คือหมายความว่า
อืม ค่ะ
ในทางการเมืองนั้นเสียงมันมากอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ที่แน่ๆอย่างพรรคประชาธิปัตย์สี่คนเขาก็ยืนกรานงดออกเสียง
ค่ะ อ่า
นะครับ คือผมว่าเนี่ยนะครับผลลัพธ์เนี่ย ในทางการเมืองเนี่ยต้องดู หลังจากการลงมติไป
อืม
คือการลงมติอย่างไรพวกมากลากไปอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากลงมติก็ได้รับข่าวอยู่สองข่าว
ยังไงคะ
ข่าวแรกก็คือที่ระบุมาคุณภูมิธรรม เวชยชัยกับคุณทวีสอดส่องเนี่ย
อืม ที่ศาลรัฐธรรมนูญรับ
ที่ศาลรัฐธรรมนูญประทับรับฟ้องเนี่ยนะ
แล้วเอกฉันท์ด้วย
เป็นเสียงเอกฉันท์
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยนะครับขั้นตอนการทำคำชี้แจง ถัดจากนี้เนี่ยครับไปล้อคดีเรื่องคุณเศรษฐาได้เลย
ยังไงคะ
ก็สิบห้าวัน ทำคำชี้แจงขยายได้สองครั้ง
อ๋อ
นะครับและเรื่องนี้จะไปอย่างรวดเร็ว
ไทม์ไทม์ไลน์จะใกล้ๆกัน
ถูกต้องแล้วก็ส่วนทาง
อ่า
กรณีของ ดี เอส ไอ ยังต้องใช้เวลา นะครับกับพยานจำนวนมาก
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องการถอดถอนทั้งสองคนนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการโหวตให้กับคุณอุ๊งอิ๊ง นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็รัฐบาลก็ได้ข่าวชิ้นนี้ไปเต็มๆด้วยเสียงเอกฉันท์
อืม อ๋อ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มาพร้อม
ค่ะ
กันในวันนี้
ค่ะ
ก็คือแพทแพทยสภา โดยประธานอนุเนี่ยได้แถลงแล้วว่าได้ทำการสอบสวนเป็นที่ยุติ
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ
จะเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่
ค่ะ
ในวันที่สิบเมษายน
สิบ เมษาอีกไม่กี่วัน
ถูกต้อง
วันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วค่ะ
ทุกเรื่องเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามนั้น ใครจะคิดได้เปรียบอย่างไรก็แล้วแต่เถิด แต่ในทางการเมืองนั้น อารมณ์ของผู้คนผมก็เดินสายออกตะเวนวันนี้ต่างๆเวลาไทยเห็นโพลอะไรนั้นเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ของรัฐบาลก็เป็นรองทุกที่ทุกทาง
ค่ะ
ในเรื่องความความน่าเชื่อถือ
อืม
เพราะความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ รัฐบาลเองก็สามารถที่จะใช้โอกาสได้ผมยกตัวอย่างว่า อย่าว่าแต่รัฐบาลนะรองประธานสภาอย่างภราดร
ค่ะ
ปริศนานันทกุล ซึ่งครั้งนี้ก็โดดเด่นมากกลายเป็นที่ยอมรับ
อืม คนชมเยอะมากค่ะ
นะครับเพียงแค่ช่วงข้ามคืน
อืม
ของการทำหน้าที่เพียงแค่ตรงไปตรงมาเท่านั้นเอง
ค่ะ ยึดหลัก
ยึดหลักตรงไปตรงมาข้อบังคับว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น นะครับแล้วก็เป็นมาตรฐาน
ค่ะ
ก็ได้รับการยอมรับคือนอกเหนือจากการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านและรัฐบาลแล้ว
อืม
คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ หลังจากวันนี้ไปการเมืองมันก็ จะเริ่ม นะครับอุณหภูมิร้อนแรงกันตามลำดับ
อื
แต่ว่าทุกเรื่องนั้นนะครับเราต้องจับตาดูแพทยสภา
ม ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นเรื่องที่ ที่ละสายตาไม่ได้
ค่ะ
เพราะเป็นหัวใจของของเรื่องราวชั้นสิบเอ็ดเอ้ยชั้นสิบสี่
ค่ะสิบสี่ ค่ะ
นะครับที่รังสิมันต์โรมเขาได้เรียงเรื่องอภิปราย
อภิปรายค่ะ
ว่านี่นะครับ ว่า คณะกรรมการแพทยสภานั้น จะมีมติเป็นเช่นไร
อืม
คือถ้าชี้ว่าผิดเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุด ก็จะเรียงเรื่องไปยังหน่วยงานต่างๆไม่ว่าปปช.หรือแม้แต่กระทั่งศาลฎีกาก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้เราก็ไป ไปประมาทไปกระพริบตาก็ไม่ได้
อืม
บ้านเมืองนี้อะไรก็เกิดขึ้นมาได้
<chuckles> ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่า ใครจะกล้าแลกกับความเสียหายของบ้านเมือง
อืม
เหมือนพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะมีการประชุมครม.เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ การชุมนุมที่สะพานมัฆวานเนี่ยนะครับ
ยังไปอยู่ไหมคะ
ยังก็ยังคงอยู่
อ่า อยู่
นะครับการนัดหมายนะครับของคณะชุดใหญ่เนี่ยนะครับก็ก็ยังนัดหมาย
ค่ะ
เหมือนเดิมอยู่
ก็คือพรุ่งนี้ สิบ โมง
ครับ
ที่หน้าทำเนียบรัฐบาล
ถูกต้องคือพี่น้องไปก่อนสักเก้าโมง
อ่า ค่ะ
นะครับไปนั่งพักผ่อนนั่งอะไรกัน
อ่า
แล้วก็ ดูบรรยากาศนะครับของพรุ่งนี้เพราะประมาทอะไรกันไม่ได้ในแต่ละสถานการณ์คือการเมืองมันก็เดินเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับใครคิดว่าข่าวชนะกันดีๆเนี่ย
อ่า
นะครับศาลรัฐธรรมนูญนะครับโยนติ้วแพทยสภาก็โยนติ้ว
อืม
นะครับมีการนัดหมายกันมาแล้วทุกอย่างจะกระชับพื้นที่
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของพรรคฝ่ายค้านนั้น เขาจะขยับเร็วขนาดไหนแต่ประเด็นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นบิ๊กป้อมหรือผู้นำฝ่ายค้าน
อืม ค่ะ
นะครับที่ได้พูดนะครับรวมกระทั่งทุกคนนั้น
ค่ะ
บางเรื่องก็สามารถมันเดินทางต่อได้
อ่า
นะครับก็คืออย่าไปแข่งเรื่องจำนวนเสียง
ค่ะ
ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร
สู้ไม่ไหวอยู่แล้ว
ซึ่งยังไงก็แพ้
ค่ะ
นะครับเขาจะเอางูเห่าเพิ่มมาเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ได้มีความหมาย
แต่ให้ไปต่อที่บอกว่าจะโรยเกลือ แล้วคุณจตุพรบอกว่าไปที่จุดเลย แล้วไม่จำเป็นต้องอ้อมด้วย อย่างยิงตรงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเลยก็ได้
เพราะว่านี่นะครับเพราะว่ากรณีอันพายนี่ก็จบแล้ว
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าได้รับโอนตอนอายุสิบเอ็ดนะ
อืม
มาดูตอนคือตอนที่โอนต่อเนี่ยอายุสามสิบแปด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าประเทศนี้เคยลงโทษเอ๋ปรินาไว้อย่างไร
อืม ครูโอ๊ะด้วย
ครูโอแม้กระทั่ง ช่อพันนิกา
อ่า
นะครับแม้คนละคดีไว้อย่างไร
ค่ะ
ก็ควรที่จะปฏิบัติต่อคนอื่นเฉกเช่นนั้น
อืม
ในทุกเรื่องราว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็สามารถไปต่อได้
อ่า
แม้กระทั่งที่เขาใหญ่ก็พิสูจน์ไม่ยากพิกัดอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะเคมัลเล่
นะครับเพราะอย่างไรก็มันก็พิสูจน์เรื่องภาษีก็เฉกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ว่าคำวินิจฉัยกรณีเนี่ยนะครับ
อ่า
คำพิพากษาของศาลฎีกากรณีคุณทักษิณนะ ซึ่งมีศาลชี้ลักษณะนี่นะครับการกระทำอย่างเดียวกันนั้น
ค่ะ อื
ว่าว่าท้ายที่สุดนะครับ
ม
ที่อธิบดีกรมสรรพากรผมก็น่าเห็นใจนะเขาคนหนุ่ม
ค่ะ
นะครับลูกคุณปลอดประสบ
อืม
แต่ว่าก็เตือนว่าให้ไปศึกษา
อืม
นะครับเรื่องราว ของอดีตอธิบดีซึ่งเขาก็พูดในวันที่พรรคไทยรักไทยมีอำนาจหรือแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยมีอำนาจ
เหมือนกันเลย
มันก็ไม่มีอะไรต่างกันหรอกแต่ว่า
เอ๊ะแล้วที่ค่ะ
วันที่อำนาจมันเปลี่ยน
อ่าเอ่อ
นะครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
การที่นายกบอกว่าก็กะไว้อยู่แล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวปีหกเก้าก็จะไปโอนจะไปจ่ายกันแล้วเนี่ยมันมันเป็นเกราะป้องกันได้ไหมคะ
คืออย่างไรก็ตาม
ค่ะ
นะครับ มันก็อยู่ที่ดุลพินิจขององค์กรถัดจากนี้ไป เพราะความเป็นจริงนั้นเนี่ยนายกเองก็รู้ตัวดี
ค่ะ
ว่าตัวเองนะครับครอบครัวตัวเองถูกเอ็กซเรย์
อืม
มาตั้งแต่สิบเก้ากันยายนปีสี่เก้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยิ่งจะต้องระมัดระวัง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกรณีสามกอล์ฟอันพายจนกระทั่งโรงแรมที่เขาใหญ่
ค่ะ
และประเด็นเรื่องภาษี
ค่ะ
นะครับเพราะมีคำพิพากษา
อ่า
ให้เห็นกันอยู่แล้วว่าที่ผ่านมานั้นเรื่องอย่างไร และข้าราชการเนี่ยนะครับมีใครที่มีอันเป็นไปบ้าง
อืม อืม
นะครับความจริงก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร
ค่ะ
นะครับเรื่องนี้ก็พิสูจน์นะครับ
อ่า เพราะฉะนั้น
ว่ากันตามเนื้อผ้า
เพราะฉะนั้นการที่นายกบอกว่าดิฉันเชื่อว่าดิฉันเนี่ยจ่ายภาษีเข้ารัฐมากกว่าคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยได้ เพราะมันมีบรรทัดฐานกรณีของคุณทักษิณเมื่อครั้งก่อนเนี่ยเป็นตัวเปรียบเทียบอยู่
คือผมว่าเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ
การเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
มันมันต้องเหนือกว่าบุคคลธรรมดา
อืม
นะครับไม่ใช่เรื่องศักดิ์ศรีความเท่าเทียมของความเป็นมนุษย์
ค่ะ
แต่ต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม นะครับคือข้าราชการผมก็เตือนเตือนว่า ให้ศึกษาแนวทางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาไว้
ค่ะ
นะครับที่ไม่เข้าประชุมคดีพิเศษเนี่ยนะครับสองครั้งติดต่อกัน
อืม
นะครับสามคนชัดเจน
ค่ะ
นะครับเขามีบทเรียนนะยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ด
อืม
นะครับเขาไปชุดสุดท้าย
ค่ะ
นะครับครั้งนี้เขาไปชุดแรกเลย
ค่ะ